ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยในปีนี้ท่านประธานกฐินคือ ครอบครัวพันธเสน ผู้บริจาคที่ดินให้กับทางศูนย์ ซึ่งประกอบด้วย พระปารณ ชยานนโท กัลยาณมิตรอธิราช กัลยาณมิตรพรภัทรา และดร.อนัญญา พันธเสน พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพประธานรอง และคณะศรัทธาสาธุชน ได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์ โสตถิโก เป็นประธานสงฆ์ นำคณะผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา และใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสหยุดนิ่ง ก่อนที่คณะประธานกฐินจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อกล่าวคำเผดียงสงฆ์และอปโลกกฐินค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีเปิดลิฟต์แก้ว พิธีถวายพัดลมยักษ์ พิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วชัยสิทธิ์ และพิธีมุทิตามหาปรริญญาของศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน ซึ่งงานบุญในวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก เพราะทราบดีว่างานบุญกฐินครั้งนี้นับเป็นบุญใหญ่ เป็นงานบุญสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อถวายที่ดินและสร้างหมู่กุฏิพระ เพราะศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันแห่งนี้ เป็นสถานที่จัดอบรมพระภิกษุและสามเณร รวมทั้งอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดี เป็นบุญยสถานในการประพฤติปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และใกล้เคียง อันจะนำไปสู่การฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและศีลธรรม เพื่อทำให้สันติสุขที่แท้จริงบังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ตลอดไปค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ